นี่นะครับ เล่มละ 2,000 ครับ 2,000 รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ โอเคครับ ตรงนี้หนึ่งเล่มนะครับ เอาไปเลยครับ อย่าเพิ่งตักนะครับ อย่าเพิ่งตัก ถ้าใครตักต่อให้ได้รถเราก็ถือว่าฟาวล์ ฟาวล์ ฮึบ ฮึบ อ้าว ท่านยังมีเวลา ฮะ อีกหนึ่งเล่มครับ ท่าน สท. ทางนี้อีกหนึ่งเล่มครับ เอามาเลย เอามาเลย เอาอีกหนึ่งเล่ม
หนึ่งเล่ม หนึ่งเล่มครับ
เอาละ ว่าไง เอาเร็วๆ อีกหนึ่งเล่ม เอาเงิน คนซื้อคืออยู่ไกลแต่ว่าติ ไม่ อันนี้ท่าน สท. เอาไป 2,000 อันนี้เงิน 2,000 อันนี้คือของใคร เก่งกับเอ็กซ์ เก่งกับเอ็กซ์ สามเล่ม สามเล่ม ทั้งหมดห้าเล่มเป็น 10,000 บาท เอา สาธุพร้อมกันเด้อครับ เฮ้ย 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 พี่น้องที่เดินทางมาอยู่ศูนย์อาหารนะครับ เมตตาโฆสปัญโญนะครับ หลังจากที่พระเดชพระคุณท่าน